สำหรับช่วงนี้ของรายการนะคะพิเศษสุดจริงๆค่ะเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจริงๆบางคนก็เราก็เห็นกันตามท้องถนนเยอะนะ
ครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็
คนขับเยอะมาก
มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นด้วย
ครับ
นั่นคือ Yamaha XSR
ครับผม
รุ่นนี้กี่ซีซีคะ
155 ซีซี
155 ใช่
แต่เหมือนไม่ใช่155ซีซีเลยนะ
มันดูใหญ่กว่าเลยยังไงพี่
มันดูหรูหรา
อื
อ๋อ
ม
มันดูหรูหรามากเลย
ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันเป็นราคาที่น้องๆรุ่นใหม่ๆที่เขาชอบแนวเนี้ย
ครับ
จับต้องได้
ครับ
ใช่ครับ
จับต้องได้
ราคาไม่แรงด้วย
ไม่แรงด้วย90,000 กว่าบาท
เริ่ม โอ้โห
ใช่
ยังไม่ถึงแสนเลยคุณผู้ชมคะ
ใช่ยังไม่ถึงแสนเลย
yamaha เขาทำรถออกมาแบบคุณภาพในราคานิดเดียวจริงๆคราวนี้เนี่ยกลุ่มที่ใช้รถ
ครับ
XSR 155
ใช่
แนวนี้เขาเรียกว่าเป็นรถในรูปแบบของ Heritage
Sport Heritage
Sport Heritage
ครับผม
ให้ความหมายมันนิดนึงได้ไหม
เหมือนแบบวินเทจย้อนยุคนิดนึง กลับเป็นแบบยุคสมัยเก่าเหมือนรุ่นคุณพ่อที่เราเคยใช้ขับ เป็นแนวแบบโบราณคลาสสิก
อืม
คลาสสิก
แนว
ใช่
มากกว่า
เรโทรย้อนยุค
ครับ
และจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใช้รถกลุ่มนี้
ครับ
เป็นวัยรุ่นนะ
เป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ด้วย
เพราะว่าพี่เคยเห็นบนท้องถนนเหมือนกันว่า
ครับ
คนที่ขับรถในแนวเรโทรหน่อย
ครับ
ครับ
ก็จะออกในแนวแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแบบมี art มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ใช่
ขับรถรุ่นนี้ต้องแต่งตัวเป็นด้วยนะพี่
ไอ้ยะ
โอ้
อืม
มันเป็นยังไงคะ
ก็ต้องแต่งตัวแบบแนวแนวหน่อยไม่ใช่แบบว่าแต่งตัวแบบแนว
อ่า
sport heritage คือแบบใส่รองเท้าหนังเสื้อยีนอะไรแบบเนี้ยครับ
โอ้โห
วินเทจหน่อย
วินเทจหน่อย
ซื้อรถแล้วมีพ็อปตัวเองด้วย
ใช่
เสียตังค์เพิ่ม
<laughs> มีอะไรที่เป็นของตัวเองและจริงๆที่น้องที่เล่น รถในแนวแบบนี้เนี่ยพี่ก็เห็นหลายคนนะ
อ่ะ ครับ
ครับ
แนวจริง
ใช่
ใช่
ๆแนวจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะ art art นิดนึง
ใช่
การแต่งตัวเขาไม่ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ส่วนมากขับรถรุ่นนี้ต้องเน้นแต่งตัวด้วย
ใช่ เท่
ต้องเท่ๆ
ต้องหล่อ
ๆวินเทจเซอร์เซอร์อะไรอย่างงี้
ใช่
มีจรวยผมนิดนึง
หมวก
เนี่ย
หมวกกันน็อกก็ต้องหมวกกันน็อกก็ต้องวินเทจนะครับขับรถรุ่นนี้
แบบ ไข่เค็มแบบ
ใช่
อ่า
นิดนึงนิดนึง
ใช่ไหม เหมือนกับนักบินสมัยเก่าอ่ะ
ใช่
ใช่
ต้องออกแนวนี้บางคนก็มีแว่นใหญ่ๆอยู่ตรง
ออกแนวนั้น
ใช่
มีแว่น goggle เขาเรียกว่า goggle
และในที่เราเคยได้ไปสัมผัสผู้ใช้รถจริงๆของกลุ่มนี้
ครับ ฮะ
เราไปร่วมกลุ่มร่วมขับเพราะว่าเราเป็นเจ้าของเพจด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
น้องๆก็เป็นยังไงกันบ้าง
แล้วน้อง ก็มาแบบว่ามาถามกันเยอะ ว่าจะแต่งแนวไหนดีแต่งแบบไหนดีแบบไหนถึงสวยอะไหล่ชิ้นนี้ซื้อยังไงที่ไหนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากจะเป็นอะไหล่พวกอะไหล่เขาเรียกว่าอะไหล่สร้างครับอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญรถรุ่นนี้ก็อยู่ในการันตี
อยู่ในการันตีเหมือนกัน
ใช่ครับ
5
5
5
ปี
ปี 50,000
ปี 50,000 กิโล
50,000 โล อันนี้คือ 5 ปี 50,000 โล
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซื้อรถไปคุ้มเนาะ
คุ้ม
คุ้มมากเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือแนวแต่งก็เยอะด้วย
ใช่
แต่งแนวแต่งเยอะมาก
ในอธิบายเรื่องแนวแต่งของแนวเลโทรนิดนึงว่าแนวอะไรวะ
ครับผม ยกตัวอย่างเลยดีกว่าเป็นคันนี้เลย
อ่า
คันนี้จะแต่งเป็นแนว cafe racer
อืม
cafe racer ความหมายของมันคือ
เดี๋ยวนะ คาเฟ่กับ racer นี่มันเหมือนคาเฟ่นี่เหมือนย้อนยุค
ใช่ ใช่
ใช่
racer เหมือนยุคใหม่
ใช่
คุณเอามาประสานยังไง
จริงๆมันมีความหมายบอกว่า cafe racer เนี่ยคือการ ขับรถไปนั่งกินกาแฟ ไปจิบกาแฟกันแล้วระหว่างร้านกาแฟร้านหนึ่งกับอีกร้านหนึ่งเนี่ยจะมีการแข่งกันว่าใครไปถึงก่อน
อืม
มันก็จะเป็นการ
ลึกซึ้งมาก
แต่งแบบ cafe racer คือการแข่งขันกันไประยะใกล้ๆชิวๆ
เหรอ
ประมาณนั้นไง
อืม
คันนี้ประกวดมาด้วย
คราวนี้ไปประกวดมาด้วย
แล้ว
ได้รับรางวัลมา
ได้รับรางวัลมาด้วย
<coughs> อันดับหนึ่งเลย
ไอ้ยะ
นั่น
อืม
เนี่ยนะ
ใช่แต่อันนี้คือแต่งมาแล้วก็รูปร่างก็จะไม่เหมือนของเดิมสักเท่าไหร่
ใช่อันดับหนึ่ง
ครับผม
แล้วคันนี้เรามาที่รูปแบบเดิมๆของ XSR 155 กัน
ครับผม
ใช่ครับ
คันนี้พื้นฐานของรถเนี่ย
ครับ
เป็นรุ่นไหน
ก็เป็นเครื่องยนต์155ซีซีนะครับ VVA เหมือนกัน
VVA อีกแล้ว
VVA อีกแล้วระบบ
วาล์วแปรผันเปิดปุ๊บ
ใช่
ใช่
โลกเปลี่ยน
ใช่
แต่ระบบภายในเครื่องยนต์อาจจะไม่เหมือนในรุ่น WR สักเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะมีการปรับแต่งปรับจูนไม่เหมือนกันแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับ
และเรื่องของความแรง
ความแรง
ก็ซีซีเท่ากัน
ซีซีเท่ากัน
แรงก็ ใกล้เคียงกันครับแล้วแต่การปรับแต่ง
แล้วแต่การปรับแต่ง
ใช่
คันนี้อันนี้รูปแบบของการปรับแต่งที่สวยงาม
ใช่ครับอันนี้จะเน้นสวยงามเป็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีแบบเอาไปแต่งซิ่งเท่าไหร่
ใช่ครับ
ไม่มี เพราะว่าน้องๆโดยส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกแนว
ใช่ครับ
ครับ
อาร์ตแนวมีศิลปะมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ XSR 155ตัวนี้ก็มีออกตัวใหม่มาด้วยนะครับเป็น limited ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เป็น limited ที่ร่วมแต่งกับสำนักแต่งชั้นนำคือซูสคัสตอม
อืม
ซึ่งของแต่งอะรวมมูลค่า20,000 บาท
อืม
อย่าบอก
แล้วเขาไม่ขาย แต่เขาแถมมาให้กับคนที่ซื้อรถในวันนั้นเลย
ไปออกรถกันดีกว่าวะ
เออเฮ้ยในงานมอเตอร์เอ็กซ์โปปีที่ผ่านมานี่ฮะ
จริงเหรอ
ใช่แถมไปเลยแต่ว่ามีจำนวนจำกัด100คันเท่านั้น
มันเป็น limited นะ
100 คัน
เป็น limited ครับมีตอกเลข
พี่
number run number เรียบร้อย
ใช่เป็น limited เลย
โอ้โหเฉพาะของบุคคลนั้นใน100 คัน
ใช
ใช่แล้ว
่
แล้วมีของแถม
สีสันสวยงามมากกว่า20กว่าชิ้น
โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย
สุดยอด
คือไปจอดที่ไหนเรารู้เลยว่าเป็นรถใคร
อลังการ
number นี้เรารู้เลยว่าเป็นรถของใคร
อลังการงานสร้างมาก
ที่ผมยังอิจฉา
ใช่
yamaha ทำได้นะเนี่ยขายรถติดแล้วไปเอาใหม่
เขาเลยนะเพราะว่า เขาออกมาแล้วเขาแต่งได้เหมือนผมเลยอย่างเงี้ย
<laughs> อิจฉา
ถ้าผมยังแต่งแทบตาย
เปิดตัวงานมอเตอร์เอ็กโปที่ผ่านมายอดจองวันแรกน่าจะเต็มแล้วนะพี่ลิน
เต็มเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังพอมีเหลือตามร้าน
ใช่เต็มเลย
dealer ไหมต้อง
ผมว่าน่าจะหมดนะ
ไม่น่ามีแล้วอะแค่100
นั่นน่ะสิ
คันมันไม่ใช่เรื่องง่ายมอเตอร์เอ็กซ์โป
ใช่ ที่ผ่าน
ที่
น่า
มา
ผ่านมา
จะประมาณพฤศจิหรือธันวาเนี่ยนะ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่เหลือแล้วค่ะคุณขา คุณนึกว่าเหลือเหรอคะรถ
<laughs>
yamaha ออกมาทีไรนี่จองกัน
รอลุ้นว่าเขาอาจจะทำเพิ่มอีก100คัน
ลุ้นไหม
รอลุ้นรอลุ้น
คิดว่ามีข่าวไหมมีข่าวแว่วๆมาบ้างไหม
รอลุ้น
อาจจะมี
อาจจะ
อาจจะด้วยเหรอ
แต่ไม่ชัวร์รอฟังข่าวดีกว่า
ใช่
แต่ถ้าสมมติเขาซื้อไปแล้วเขาอยากได้แบบเนี้ย
ก็เข้าไปที่เพจได้ครับเพจ
เดี๋ยวมีคนแนะนำเยอะแยะ
XSR Society
ใช่
XSR Society ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะ
ครับผม
ไปดูกัน
เข้าไปปรึกษาได้ว่าอยากได้ชิ้นส่วนนี้แต่งแบบนี้แบบไหนเท่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวมันก็จะมีน้องๆเข้ามาช่วยกัน
โอ้
ใช่ครับ
มีช่วยกันลุมตอบ
เยอะแยะมากมายเพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มแบบนี้ จะใช้คำว่า niche market ได้ไหมก็คือตลาดกลุ่มเฉพาะของเขาอะ
อืมจริงๆมันก็ใช้ได้กับทุกคน นะครับแล้วก็ทุกเพศทุกวัยผู้หญิงก็มีขี่แนวแนว art
มีด้วยใช่ไหม มีใช่ไหม
ศิลปินนี่ครับ
ใช่ มี
แบบผู้หญิงเท่ๆอย่างเงี้ย
ใช่พวกนี้
มี
อ๋อ
เท่ๆเลย
เท่ๆเลย
อ่า
ลงจากรถถอดหมวกกันน็อกสยายผมฟับ
ปั๊บ
โอ้โห
หัวฟู
เดินตามกันเป็นแถว <laughs> พวกนี้ นั่นแหละค่ะเห็นจัดกิจกรรมบ่อยมาก
ครับ
เป็นกิจกรรมเหมือนคาเฟ่เหมือนกิจกรรมแบบ
ใช่ครับ
มีพบปะพูดคุยกันกินกาแฟ
กินกาแฟ
ใช่
แนวกินกาแฟเยอะ
ติ้ง
แนวนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ต่างจาก
อ่าอ่า
WR ไป
ครับ
มันเป็นอีก feel หนึ่ง
ใช่อีก feel หนึ่ง
ใช่
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะซื้อรถไปจริงๆแล้วสังคมการใช้รถก็สำคัญ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าเรามีเพื่อนขับขี่รถรุ่นเดียวกันเราก็จะมีความภาคภูมิใจ
ใช่
โดยเฉพาะ XSR 155
จะเป็น ใช่จะเป็นแรงบันดาลใจในการตกแต่งหรือในการขับขี่ที่มาเจอกันอะไรอย่างนี้ด้วย
จริงๆ สวยงามถ้าจะตกแต่งเดี๋ยวก็ไปคุยกันหลังไมค์หน้าเพจ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
บอกได้เลยว่าน้องๆพวกนี้มันเก่ง <laughs> มันเก่งมากมันสามารถที่จะแนะนำได้เพราะว่าเขามีกลุ่มเป็นของเขาเองแล้ววันนี้เขาก็มาร่วมรายการกับทางเรา
ครับผม
เห็น XR อย่างเงี้ยครับผมไปขับลุยทรายมาแล้วนะพี่ลินอย่างเงี้ย
อืม
แบบนี้เหรอ
ชายหาดเนี่ยผมไปแข่งที่งานยิปซีที่งาน yamaha จัดเนี่ยผมไปขับแข่งมาแล้วนะเจ้า
ใช่
แล้วมันทำได้จริงๆเหรอ
XR เนี่ย ทำได้จริงๆด้วยรถ
ทำได้ครับ
การทรงตัวสมรรถนะของเขา
เนี่ยเดิมๆใช่ก็ทำได้ก็ไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆที่เขาลงแข่งเลย
โอ้โห
อืม
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเทปต่อๆไปเนอะเดี๋ยวมันต้องมีกิจกรรมอีก
ใช่
ใช่ครับ
ในปี 2565 กับ XSR 155 อยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามพวกเรากันต่อกับน้องๆพวกนี้สายลุยไม่คุยเยอะค่ะเอาละค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ